ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถ 7 ที่นั่งเข้าใหม่ผ่อนสบายๆนะคะ มาให้ได้ชมกันคันหน้านี้นะคะเป็น อีซูซุ มิวเอ็กซ์ 1.9 DVD นะคะขับ 2 ตัวรถปี 19 นะคะไมล์ใช้งาน 120,000 กิโลนะคะกับราคา 689,000 บาท พี่ๆคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 บาท ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะ รายได้เนี่ยขอ 25,000 ขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมหรือค้ำให้ยุ่งยากค่ะ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะเตรียมเอกสารนะคะเรานั่งรอสวยๆอยู่ที่บ้านได้เลยนะคันนี้รถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาถึงที่เพชรยนต์นะคะสำหรับใครท่านใดสนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยเอมมี่พาชมรอบคันไปชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะ เอมมี่ก็อัปเดตรถ 7 ที่นั่งสวยๆนะคะ มาให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็น อีซูซุ มิวเอ็กซ์ 1.9 DVD นะคะ ตัวรถปี 19 นะคะ เลขไมล์ใช้งานเพียง 120,000 กิโล กับราคาตั้งขาย 689,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ผ่อน 11,000 บาทตลอดสัญญาสำหรับท่านใดนะคะ สนใจนะรีบโทรมาจับจองได้เลยนะคะ ก่อนที่จะพลาดรถสวยๆนะคะ ใครหารถใช้งานช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ หรือหารถออกเที่ยวช่วงหน้าหนาวนะคะ รถครอบครัวตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ขนลูกนะคะ ขนครอบครัว ขนสัตว์เลี้ยง ขนของได้ค่อนข้างเยอะแน่นอนนะคันนี้นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้เห็นสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆเลย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ท่านใดสนใจรีบเลยนะพี่นะ มาเดี๋ยวเอมมี่พาชมด้านหน้ากันสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้า นี่เลยเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะคะ โคมไฟคู่หน้า สวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะ ไม่มีรอยเหลืองนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ พร้อมกับตัวโลโก้ Isuzu เป็นโครเมียม โครเมียมแท้นะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิม ทนแดดทนฝนแน่นอน ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่อนข้างสวยงามเลยคุณพี่ ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 8กไก่ลลิง 5073 กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ แม็กสภาพสวยงามนะ ได้ยางปี 2022 นะคะ ยางยี่ห้อ Next นะคะ นี่ปี 2022 ค่ะ ยางใหม่นะคะ ใช้งานได้อีก 2 ปีเลยนะ ดอกยางเหลือ อย่างนี้เลยค่ะพี่ ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านซ้ายหรือแก้มด้านขวาหรือเหลี่ยมฝากระโปรงนะคะไม่มีร่องรอยบุบนะไม่มีรอยบุบนะรถไม่เคยชนหนักมาไม่เคยทำสีไม่เคยสาดสีมาแน่นอนนี่สภาพสวยค่ะคุณพี่รถเข้าใหม่นะคะสวยแน่นอนนะท่านใดสนใจมาลองชมลองขับรถมาหาเอมมี่ได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดมาหาเอมมี่ได้หรือใครท่านใดสนใจอยากจองล็อกรถได้หมดเลยค่ะพี่ กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะตัวนี้จะเป็นตัวกรอบโครเมียมนะคะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะด้านซ้ายและขวาทั้งสองฝั่งค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มด้านหน้า40รอบข้าง60ค่ะพี่ บันไดขึ้นข้างนะคะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะคะค่อนข้างสวยงามเลยนะคันนี้นะ ด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะเราชมด้านในกันสำหรับตัวด้านในคุมโทนดำทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ประตูกันก่อนประตูฝั่งคนขับนะคะนี่เลยนะ วัสดุ ค่อนข้างดีนะคะสวยงามนะกระจกปรับระบบไฟฟ้า4บานนะคะคนขับ1บานปรับออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ3ก้านเดิมอีซูซุนะคะพร้อมกับตัว multifunction จัดเต็มนะคะด้านซ้ายเป็น control พวกเครื่องเสียงเนาะส่วนฝั่งขวานะคะก็จะมีตัว Cruise Control และ Paddle Shift ให้มาแล้วนะคะสำหรับ 1.9 เดี๋ยวเปิดสตาร์ทให้ดูกัน หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันค่ะ ไมล์128,000 กิโลนะคะไมล์เดิมโรงงานนะตรวจสอบประวัติเลยค่ะพี่ book service ครบถ้วนแน่นอน ตัวเบาะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะหนังโรงงานนะหนังเดิมเบาะสวยค่ะเบาะไม่มีรอยแตกขาดนะคะเบาะไม่มีรอยแตกขาดเลยนะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ นี่เดี๋ยวญาตขึ้นด้านในนะคะให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมรายละเอียดกันนะตัวหน้าจอนะคะนี่หน้าจอเดิม มีกล้องถอยนะคะ มีกล้องถอยหลังให้นะนี่กล้องถอยเดิมโรงงานนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะพี่ รถสวยๆอย่างนี้นะคะม่านบังแดด นะม่านบังแดดไฟส่องหน้าก็คือเปิดได้ติดทุกบานนะคะที่ใส่แว่น นะนี่ มาเลือกชมได้เลยค่ะพี่มาชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะมาหาเอมมี่ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะเสาบีนะพี่ดูเลยนะตัวโครงสร้างรอยน็อตต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมอยู่น็อตไม่มีรอย ถอดแกะนะคะน็อตเดิมๆโรงงานสภาพสวยๆอย่างนี้นะคะเอาไปใช้งานกันกับพี่ได้รถเดิมสวยนะคันนี้นะได้รถเดิมๆรถบ้านสวยๆมือเดียวเอาไปใช้งานกันกับพี่แล้วผ่อนสบายมากๆเลยผ่อนแค่ 11,000 บาทผ่อนแค่ 11,000 บาทนี่คือเรทฟรีดาวน์นะคะผ่อน 11,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะคะสำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะแถวกลางเนาะตัวเบาะพับได้นะคะพับได้เนาะเบาะนี่จะแบ่งเป็น 60-40 นะคะพับได้หมดเลยนะแล้วก็มีตัวจอกลางค่ะพี่มีตัวจอกลางให้นะคะสำหรับบ้านไหนนะคะมีลูกมีเด็กนะคะเดินทางไกลๆนะคะนี่เลยตอบโจทย์แน่นอนดูหนังฟังเพลง YouTube ได้หมดเลยค่ะพี่เอาไปใช้งานคุ้มค่ามากๆ 689,000 บาทนะคะ 689,000 บาทพี่คันนี้รถเพิ่งมาวันนี้นะคะรถเพิ่งเข้าใหม่ ตัวรถนะคะสีบรอนเงินนะสีสวยนะคะรถสีบรอนเงินสีสวยนะสีเท่ากันรอบคันเลยนะคะตัวไฟท้ายนี่ สวยๆอย่างนี้นะพี่นะรถเดิมๆโรงงาน 100% แน่นอนด้านหลังนะคะมีคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่ให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับด้านหลังประตูด้านท้ายนะคะนี่ของ Isuzu Mu X นะคะดีมากๆเลยนะเบาะแถว2และแถว3เนี่ยคือพับเรียบได้นะคะ ปูปิกนิกนะคะหรือขนของได้หมดเลยค่ะพี่พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะ นี่ค่ะเจ้าของเดิมนะคะใส่ถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะความปลอดภัยเนาะ อ่ะนะคะตัวโครงสร้างนะพี่นะน็อตนะคะน็อตฝาท้ายน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมนะตัวเม็ดอาร์คข้างๆนี่คือสวยงามทุกเม็ดเลยพี่นะเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่เลยนะโครงสร้างก็เดิมไม่แพ้กันค่ะนะคะน็อตเดิมนะคะหัวน็อตสวยนะรถไม่มีการถอดฝาท้ายไม่มีการชนด้านท้ายมาแน่นอนตัวเม็ดอาร์คนะคะเรียงเม็ดสวยงามทุกเม็ดนะพี่นะของเรานะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ครบถ้วนนะคะ book service ครบถ้วนนะประวัติศูนย์มีหมดรถทุกคันของเรานะคะ นะเอาเลขตัวรถนะคะขอสำเนารถจากเอมมี่ไปเช็คศูนย์ได้เลยยินดีมากๆนะคะท่านใดสนใจนะคะรีบติดต่อหาเอมมี่ได้นะ 689,000 บาทพี่คุ้มค่าแน่นอนสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่นี่หลังคาสวยค่ะนะคะหลังคาสวยนะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มสีไม่ล่อนนะคะ เอาไปใช้งานกันค่ะพี่ผ่อนแค่ 11,000 บาทพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดนะคะตามหารถ7ที่นั่งผ่อนสบายๆนะคะอยากจะรถปีใหม่ไม่น้อยราคาดีสภาพดีคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่นะ Isuzu Mu X นะคะ 1.9 DVD นะ Isuzu Mu X 1.9 DVD ปี 2019 ไมล์120,000 ไมล์แค่ 120,000 กิโลเท่านั้นนะคะ นี่พี่ดูเลยนะตัวโครงสร้างเดิม สวยๆอย่างนี้นะคะเอาไปใช้งานกัน นี่ นะคะ เป็นไงนะคะด้านหลังนะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่เอาไปใช้งานผ่อนสบายๆนะคะแค่ 11,000 บาทรถไม่มีช้ำนะคันนี้รถไม่มีช้ำจริงๆนะคะรถเข้าใหม่ที่สภาพดีมากๆเป็นรถเข้าใหม่ที่สภาพดีมากๆรถเลี่ยมมากๆเลยพี่นะเจ้าของเดิมนะคะดูแลรถค่อนข้างดีเลย นะคะเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคนซื้อต่อเนี่ยก็คือเหมือน โชคดีมากๆนะคะได้รถสวยรถดีจากเจ้าของแรกที่รักษารถค่อนข้างดีเลยนะคะ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคะ 1.9 DVD ไปเดี๋ยวมี่พาชมห้องเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะมี่พาดูห้องเครื่องกันกับพี่เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะเครื่องยนต์ DDI Blue Power เป็นดีเซลนะคะเครื่องยนต์ค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากๆนะคะแล้วอัตราการเร่งก็ไม่ได้แย่ท่านใดหารถใช้งานนะคะเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ออกต่างจังหวัดได้นะคะขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆเลยนะพี่นะอ่ะตัวเครื่องยนต์นะคะพี่ดูนะเสียงไม่มีอาการดังนะคะเครื่องยนต์ไม่สั่นนะคะสายพานเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะนี่เลยนะรอยมาร์กรอยแต้มสีต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะเสียงสายพานก็คือนิ่งมากๆพี่ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะไม่ใช้งานไปแค่120,000นะเครื่องยนต์กริปเลยคันนี้ ตัวโครงสร้างนะคะนี่เลยพี่ น็อตฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานนะน็อตเดิมนะฝากระโปรงไม่มีการแกะการถอดมา นี่พี่ดูเลยนะคะรถสวยๆอย่างนี้นะคะยังรอเจ้าของอยู่นะพี่นะท่านใดรู้ว่าชอบรู้ว่าอยากได้ก็รีบติดต่อหาเอมมี่ได้เลยพี่ก่อนที่จะไม่ทันนะคะนี่พี่ดูตัวโครงสร้างนะคะน็อตต่างๆทุกอย่างสภาพเดิมกริปเลยพี่น็อตเดิมสภาพเดิมนะคะตัวเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะนี่ คานหน้านะคะแก้มด้านซ้ายด้านขวาพี่ดู นะคะพี่ดูเลยนี่ คานสวยนะคะน็อตสวยหม้อน้ำเดิมนะคะนี่พี่ดูด้านหน้า นะคะด้านหน้าคือสวยๆเลย โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะคะพี่ดูเลยนี่รอยมาร์กรอยแต้มสีต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะหัวน็อตแต่ละจุดคือเดิมรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้พี่ดูนะรถสวยมันขายตัวมันเองแน่นอนค่ะพี่อยากให้ลูกค้ามาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยที่บริษัทนะคะท่านใดคิดว่าเครดิตดีเนี่ยมาได้เลยพี่จัดไฟแนนซ์นะคะ1 ชั่วโมงอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยนะอ่ะแผ่นเพจ นะคะเพจเดิม นี่ กิบอย่างนี้นะคะรถสวยๆอย่างนี้นะพี่นะนี่ตัวโครงสร้าง เดิมๆโรงงาน นะคะ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคะ 1.9 DVD ปี 2019 สติ๊กเกอร์จากโรงงานยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะเดิมๆโรงงานตัวแปะกันความร้อนก็เดิมฝากระโปรงเดิมค่ะพี่รอยซีลจิกเข้าไปเข้าเนื้อนี่คือฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อหาเอมมี่เลยนะพี่นะก่อนที่จะไม่ทันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ สนใจอยากเป็นเจ้าของ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคะ 1.9 DVD ปี 19 นะคะ ไมล์ 120,000 กิโลกับราคา 689,000 บาท 689,000 บาท พี่เอาไปเลยฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% พี่ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 11,000 บาทตลอดสัญญานะคะ รายได้ขอ 25,000 นะคะ ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบได้เลยพี่ ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะ รถสวยๆไม่น้อยนะคะ ราคาดีสภาพดีเกรด A คันนี้ยังว่างอยู่ ท่านใดสนใจนะคะ จองโอนจองล็อกรถได้เลยนะ ติดต่อหาเอมมี่ได้ที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะ 0967252736 ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรและลิงก์ไลน์นะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถ7ที่นั่งสวยๆให้ดูอีกแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ